ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ โบราณเก่าเพิ่นว่า คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่างแดนไกล คันบ่ไปหาเรียนกะบ่มีความรู้นะครับ ใจประสงค์สร้างอยากได้น้ำจั่งค้อนคุมาหานะครับ ใจประสงค์อยากได้ปลาจั่งค้อนด่างลงมาสอนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับกับสวัสดียาวๆนะครับ ไปทางช่อง YouTube นะครับ เกษตรวิถีไทบ้านนะครับ ทาง Facebook ของผมนะครับ เกษตรวิถีไทบ้านนะครับมื้อนี้นะครับผมก็บ่มีหยังมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็สิเอาบรรยากาศเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของตัวกับผมเองตอนที่ผมไปรับราชการทหารนะครับ ผมได้มาขุดบ่อนะครับ จริงๆแล้วมันก็บ่เป็นบ่อหรอกครับ มันเป็นไร่นานะครับ เป็นไร่นานี่แหละ ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ผมก็เลยได้ดันดินกล้องคือว่าโฟกัส ผมได้ดันดินรถไถนะครับ ดันดินขึ้นฝั่งพุ่นนะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามทางพุ่นนะครับ เป็นคูใหญ่ๆนะครับ ปลูกผัก เราทางเทิงเนี่ย ทางเทิงป่ากล้วยของผมนะครับ ผมได้เอาแมคโครมาจก ในราคาหมื่นหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวหนองสานี่ผมผมบ่ได้จกลงลึกเลยครับ ผมแค่ผมให้เพิ่นปั้นคุณคุณแท้ครับ หรือว่าปั้นปั้นคุณแท้นะปั้นคุณแท้ให้มันใหญ่ๆนะครับ ให้มันรับน้ำได้นะครับ ตัวหนองสาเนี่ยบ่ลึกนะครับ ผมผมก็เลี้ยงปลานะครับ มาผมสิพาย่างไปเบิ่งสวนครัวนะครับ ของผมนี่แหละ แล้วก็ยายเราเป็นคนปลูกไว้นะครับ นี่เป็นบักเขือนะครับบักเขือจักมันบักเขือหยังบักเขือใหญ่พี่น้อง อืมเป็นบักเขือใหญ่ที่เราปลูกไว้นะครับปลูกใหญ่ใหญ่พุดอันนี้บ่ใช่ใหญ่เต็มที่เลยพี่น้องบักเขือยักษ์ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็มีบักพริกนะครับ นี่ครับป่ากล้วยของผมนะครับ ได้ขายเด้พี่น้อง เนี่ยเขี้ยกำลังออกปลูกซะมีได้ขายเด้ครับวัยรุ่นพอเพียงครับ ผมวัยรุ่นพอเพียงนะครับบักพริกครับผมนี่บักพริกน้อยบักพริกขี้หนูบักพริกบักพริกสวนเฮานะครับบักพริกเขี้ยนะครับ งามงามพี่น้องปลูกปลูกบ่พอยายผมปลูกเพิ่นบ่พอสามตั้งแต่ตั้งแต่ฮอดสามเดือนนะครับ ตื่นเช้านี่ก็มารดน้ำผักนู่นเคียงรดน้ำนะครับ เป็นเรือดำน้ำนะครับ ฝุ่นโซลาร์เซลล์นะพี่น้องนะบางคนบางทีถามว่าเอาน้ำมาแต่ไสเจาะน้ำบาดาลใส่โซลาร์เซลล์นะครับ ผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> รับเจาะรับติดตั้งนะครับ มา มาเรื่อยๆ มื้อนี้ลมแห้งแห้งพี่น้อง หุ่น ลมแห้งแห้ง นี่ก็เป็นน้องสาของเพิ่นนะครับ ของเพิ่นหน้าต่างๆกันนี่แหละ บักพริกก็งามงาม โอ้ ผมสะออนหม้องนี้พี่น้อง นี่นะครับ มันเป็นเขี้ยออกมาจากต้นไหมพี่น้อง นี่ไหม พอมันเป็นเขี้ยออกมาจากต้นมันก็มาติดกับดิน แล้วก็ออกลูก ดกดกครับ บักพริก เพิ่นบักพริกเขี้ย นะครับผม เนี่ยก็ถือว่าดกอยู่ครับ นี่ก็ต้นผมก็ปลูกไว้นะครับ มันเป็นดินเหนียวดินแข็งนะครับ ตอนก้นเนี่ย ตอนก้นดินนี่พี่น้องเอ้ย บกจกดินดองดองพอแล้ว นะครับ เนี่ยมีป่ากล้วยนะ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับผม เอาบรรยากาศมาฝาก ป่ากล้วยก็ถือว่าได้ขายนะครับผม ได้ขายอยู่ <coughs> มาสิพามาเบิ่งบักเขือ ป่าบักเขืออีกป่าหนึ่งนะครับผม ป่านี่เป็นบักเขือ หมู่น้อยๆไหมครับ ใช่ล่ะ หมู่น้อยๆกินกับป่นนะ กินกับป่นกับแก้วไหมครับ ป่นปลาป่น ปลาทูเนี่ย มันเสียไหมครับ เดี๋ยวผมเอาหน่วยให้เบิ่ง พอดียายเราเก็บไปขายเมื่อวานนะครับ เก็บไปขายมันเลยบ่ค่อยมีหน่วยนะครับ เหลือกินครับ เหลือกิน เหลือกินเขาก็เก็บขายเนี่ย เป็นหน่วยน้อยๆใช่ไหมครับ เนี่ยหน่วยน้อยๆนะครับ เอาในมาเพาะนะครับ แล้วผมสิพาไปเบิ่งเรียนเพาะชำนะครับ เป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็รดน้ำ บ้านเฮาก็มันก็ส่ำบ้านเฮาแหละนะครับเนาะ <laughs> มันก็บ่ได้ไปหรูหราหยัง พอมีอยู่มีกินนะครับ นี่ก็เป็นป่าบักเขือนะครับ ฝากช่องนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หายไปโดนบ่ได้มาเฮ็ดคลิปทางส่ง YouTube จักเทื่อ ก็บ่ค่อยมีเวลาเวลานะครับ บางช่วงหนึ่งก็ไป หารถเกี่ยว ก็บ่ได้เฮ็ดคลิป อืม ก็ไปเรื่อยๆครับ บ้านเฮานะครับ ผมก็ขายเชฟไปนำ ครับ นี่ก็เป็นป่าบักเขือของยายนะครับผม พู้นอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นป่าหอมเด้ครับผม ป่าหอม มาแล้วผมพาไปเบิ่งป่าหอม นี่ก็ป่าพริกมันตายแล้วพี่น้อง เป็นหยังคือตายบุ ครับมาอีกฝั่งทางหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ผมพาไปเบิ่งเมื่อกี้ นี่ก็เป็นป่าหอม นี่เป็นหอม หอม น่าจะเป็นหอม หอมแบงนะครับ นี่จะเป็นหอมแบงนะครับ นี่คือป่าหอมอีกป่าหนึ่งที่ผมว่าเอารถไถดัน ดันคู่ขึ้นมาไหมครับ ให้มันเป็นคู่ง่ายๆจักหน่อยนะ พี่ครับ หมองของแท้มันนะ อันนี้จะเป็นหอมอย่างหอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่ ได้ขายหดดอกเลยพี่น้อง ได้ขายดอก ดอกก็ได้ขายนะครับ โอ้ มันสะท้อนเสียงจังหน่อย เอาย่างมาทางพี่ เออ เดี๋ยวอันนี้เป็นป่าหอมนี่ยายเราก็ปลูก ปลูกอันนี้เป็นปลูกบักทั่วนะครับเนี่ยคลองคลองทางไหนเป็นบักทั่ว คลองทางนั้นเป็นบักอือว่าซั่นกำลังงาม เป็นป่าหอม สามสามแปลงเนี่ยครับผมก็หดสองมือสองมือหดเทื่อนึง กำลังงามครับกำลังออกดอก ดอกนี่ก็ผัดหวานหวานนี่พี่น้องเนี่ยดอกหอมเนี่ยครับ เนี่ยครับผมว่าการเกษตรเนี่ยครับมัน มัน ถามถามว่ามันเฮ็ดให้คนรวยได้บ่ ผมว่าเฮ็ดให้รวยได้บ่ได้ครับอนาคตทางหน้า แต่ว่าผมว่าบ่ได้หวังรวยนะครับ เฮ็ดเพื่อกินนะครับเฮ็ดเพื่อ อยู่อยู่อยู่รอดนะครับเฮ็ดเพื่อกิน กินบ่หมดก็ขายนะครับปัญญาของพ่อหลวง รัชกาลที่เก้านะครับผมมาพาเบิ่งบักอือครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหลายหลาย หลายมื้อหลายเดือนแล้วเนาะนะครับมีบักอือ ครับกำลังสิออกดอกพี่น้อง บักอืองามงามพี่น้อง กำลังสิออกดอกพูน แถวนี้แม่นบักอือเลยเด้ครับเนี่ยออกดอกมานี่โอ้ ออกดอกบักอือนี่ก็เป็นตาปลูกเด้พี่น้อง มันกินได้หลายอย่างไหมครับดอกก็ได้ขาย ดอกก็ได้ขายแล้วก็ ยอดก็ได้ขายนะครับหน่วยก็ได้ขายนะครับ อ่ะพาเบิ่งบักอือแล้วพาเบิ่ง บักถั่วฝักยาว <laughs> ปลูกเล่นเราก็ได้กินเน่ยายผมผมก็บ่ค่อยมีเวลานะครับผมก็ไปเฮ็ดงานไปเจาะน้ำบาดาลแหน่ นะครับผมนะ ถั่วฝักยาว ครับอีกหน่อยสิได้มาเฮ็ดข้างให้นะครับเนาะ ครับก็ฝากนะเด้อพี่น้องฝากไปช่องทาง YouTube นะครับเกษตรวิถีไทบ้านนะครับ เกษตรแบบบ้านๆเฮาเนี่ยนะครับเนาะเว้าภาษาอีสานใส่กัน แต่ว่าส่วนมากภาษา ภาคกลางเนี่ย ก็อยากเว้าอยู่นะครับแต่ว่าผมเว้าบ่ บ่เก่งคักปานใดนะครับอ่ะ คลิปนี้นะครับก็สิจบเพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุณนะครับผมขอมาคอมเมนต์ถามข่าวถามข่าวกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับว่าเฮ็ดจั่งใด ตัวนั้นเฮ็ดจั่งใดตัวนี้เฮ็ดจั่งใดนะครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ